อั้ม พัชราภาดีใจมากที่เห็นพนักงานส่งอาหารมาที่บ้าน อั้ม พัชราภาเซอร์ไพรส์หลังเห็นหนุ่มส่งอาหารจนต้องถามมาเองเลยเหรอ ช่วงนี้อั้ม พัชราภาก็ต้องกักตัวอยู่บ้านเหมือนคนอื่นๆเช่นกันค่ะ เพราะสถานการณ์จากเชื้อยังแพร่ทำให้เจ้าตัวเลือกที่จะสั่งอาหารแบบส่งเดลิเวอรี่ถึงบ้านแทนการออกไปข้างนอกและเมื่อพนักงานส่งอาหารมาถึงหน้าบ้านทำเอาอั้มเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะหนุ่มส่งอาหารคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นหวานใจหนุ่มหล่อไฮโซโพกประธานวงนั่นเอง ที่กำลังหอบหิ้วกระเป๋าใส่กล่องอาหารเดลิเวอรี่เดินเข้าบ้านแบบพะรุงพะรัง จนอั้มต้องถามว่ามาส่งอะไรคะ พกบอกว่ามาส่งอาหาร และอั้มบอกว่าส่งเองเลยเหรอ เรียกว่าลงทุนมาส่งเองขนาดนี้สงสัยทนความคิดถึงไม่ไหวแน่ๆ เพราะช่วงนี้ต้องอยู่ห่างกันสักพักแบบ social distancing งานนี้ไฮโซโพกมาพร้อมอาหารกองโต ได้อิ่มทั้งท้องและอิ่มใจไปตามๆกันจ้า